สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูเรย์น่าจะมาแบ่งปัน 4 ปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคตาต้อกระจกค่ะ โรคตาต้อกระจกคืออะไร โรคตาต้อกระจกก็คือเป็นภาวะขุ่นมัวของเลนตา เป็นภาวะความเสื่อมในร่างกาย คือเลนตาในตาดำของเราเนี่ยจะมีเลนตาอยู่ในรูม่านตาเล็กๆนะคะ ตรงเนี้ยตำแหน่งเนี้ยคือภาวะขุ่นมัว เกิดภาวะที่เขาเรียกว่าโรคตาต้อกระจกค่ะ 4 ปัจจัยที่ว่านั้นมีอะไรบ้างคะ ที่นี่มีคำตอบค่ะ ปัจจัยที่ 1 ก็คือ คนที่มีปัญหาโรคเบาหวานความดัน หรือว่าโรคประจำตัว ปัจจัยนี้ทำให้มีภาวะเลนตาขุ่นมัวมาก ส่งเสริมทำให้เป็นภาวะโรคตาต้อกระจกได้ง่ายนะคะ ปัจจัยที่ 2 ก็คือ เป็นภาวะตาอักเสบ หรือว่าม่านตาอักเสบ ซึ่งภาวะนี้ทำให้มีภาวะเลนตาขุ่นมัวทำให้เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคภาวะตาต้อกระจกได้ค่ะ ปัจจัยที่ 3 คือ ปัจจัยที่อาจจะเกิดจากการเกิดอุบัติเหตุที่ดวงตา การกระทบกระแทก หรือว่าอุบัติเหตุทางตา จึงทำให้เกิดภาวะตาต้อกระจกได้ง่ายค่ะ อันนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญมากที่ทำให้คนส่วนใหญ่เป็นตาต้อกระจกนะคะ เพราะว่าการเกิดกระทบกระแทก อย่างเช่นอาจจะอุบัติเหตุรถล้มรถชน หรือว่าโดนกระแทกที่ใบหน้า อาจจะทำให้เลนตาขุ่นมัวได้เร็วขึ้น เกิดภาวะตาต้อกระจกได้ค่ะ ปัจจัยที่ 4 ก็คือเป็นต้อกระจกตั้งแต่กำเนิดค่ะ คืออาจจะเกิดจากการที่ว่ามารดานะคะ เป็นโรคหัดเยอรมันนะคะ จากนั้นปุ๊บบุตรหรือว่าลูกของคุณก็เป็นตาต้อกระจกได้ อันนี้คือเป็นปัจจัยทั้ง 4 ปัจจัยที่ส่งเสริมทำให้เป็นโรคตาต้อกระจกได้ง่ายค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดหัวใจให้ครูเรย์น่าด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ